KEERIN Channel ครับ วันนี้ย้ายหน้างานมาตักดินนะครับ ล้างสระแล้วก็เอาดินออกนะครับ ไปถมร่องนะครับ ดินค่อนข้างจะเป็นดินขาวนะครับ ดินขาวแต่ข้างบนเป็นดินดำดีนะครับ เปิดทางก่อนนะครับ เราจะเปิดทางก่อน เอาคันออกไปก่อนนะครับ แล้วก็ลงไปล้วงข้างล่างอีกทีนะครับ ดูว่ามันจะไปแบบไหนนะครับ วันนี้ก็เช้า เช้าวันศุกร์นะครับ ที่สิบสามนะครับ เคลียร์เอ็นกลางออกไปก่อนนะครับ ซึ่งดูแล้วน่าจะนานมากนะครับ ต้นไม้ขึ้นใหญ่มาก กำลังช่วงแล้งนะครับ เจ้าของที่ก็เลย รีบมาขุดเพื่อจะเอาน้ำรดอ้อยนะครับ น้ำไม่มีนะครับ แห้งนะครับ อีกอย่างบ่อมันเป็นบ่อเก่าตื้นด้วยนะครับ ทำเป็นสองบ่อนะครับ ก่อนหน้านี้เจ้าของที่ก็ให้ดิน คนที่อยากได้ดินเอาไปนะครับ ก็เลยมีโครงการย้ายอ่า ทำให้มันเป็นสระเดียวนะครับ เนื้อที่ก็อยู่ประมาณสัก สองงานนะครับ ประมาณสองงานกว่าๆนะครับ ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ให้เขาเอื้อมถึงอยู่นะครับ ทำทางไปเรื่อยก่อนนะครับ ดินเป็นดิน หน้าดินดำดีนะข้างล่างก็อาจจะเป็นดินขาวมีหินนิดๆนะครับ มีดำวิ่งสามคันนะครับ เกียร์เร่งเลยอีกนิดนึงนะครับ จะสุดแล้วนะครับ เมื่อกี้ล่อขุดตอ ไม้ยูคานะครับ ไม่ผมก็เพิ่งเคยเห็นนะครับ ตั้งแต่ทำรถมา ตอยูคาใหญ่มากนะครับ นี่นะครับ ใหญ่มากๆ หน้าดินสวยนะครับ ดำดีจังเลยนะครับ ดินดีมากๆ ชั้นล่างก็ปนลูกรังนิดๆนะครับ ลูกรังเป็นลูกรังสีดำไข่ปลานิดๆนะครับ เจอผึ้งรังใหญ่นะครับ ต้องหลบมาก่อนนะครับ ไม่ไหวเมื่อกี้ ไม่รู้ว่าผึ้งหรือมิ้มนะครับ ไม้เยอะอยู่นะครับ แต่ดีว่าอยู่บนคันนะครับ มันก็เลยทำให้มันรื้อง่ายอยู่นะ คันสระก็ใหญ่อยู่นะครับ เดี๋ยวรื้อเสร็จแล้วก็จะได้เริ่มตักกันเลยนะครับ เสร็จแล้วก็จะทำการตักถอยหลังกลับมานะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้ายังไง เดี๋ยวเรามาดูตักดินออกไปจากสระกันนะครับ คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ